พบกันอีกครั้งนะคะกับจับดีวันที่ สามสิบสาม วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันนะคะคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือกันเป็นจำนวนมากนะคะ การ จดโน้ตหรือการจดจำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ใช้สมุดน้อยลงแล้วนะคะ แม้ว่าคนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยจะใช้สมุดน้อยลง แต่ในข้อเท็จจริงก็คือทุกคนยังคงต้องเขียนและยังต้องใช้ปากกาอยู่นะคะ โดยเฉพาะคนที่ ยังต้องทำงาน ยังต้องเออชำระเงินด้วยบัตรเครดิต ซึ่งหลายๆที่ก็ยังคงต้องมีการลงนามจริง ลายมือจริง เซ็นจริงนะคะ ซึ่ง สถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้หลายๆคนเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องพกปากกาเป็นของส่วนตัวนะคะ เพื่อลดการจับนะ กับสถานที่อื่นๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็พกไปเองนะคะ ในส่วนของตัวอูเองเนี่ย ความที่อูเป็นคนที่ยังต้องเรียนรู้ ยังต้องเซ็นชื่อ ยังต้องจดโน้ตนะคะ มีการจดโน้ต จดประชุมอยู่ ก็จำเป็นจะต้องใช้ปากกา ซึ่งในส่วนตัวเนี่ย อูเป็นคนชอบใช้ปากกาหลายสี เพราะการจดโน้ต สีเนี่ยจะมี มีส่วนช่วยในส่วนของการจดจำนะคะซึ่งก็จะทำให้เราสามารถเน้นข้อความสำคัญ หรือเอ่อใช้สีเพื่อป้องกันการลืมเลือนได้นะคะ นอกเหนือจากการเน้นให้เกิดการจดจำและจำได้นะคะ ก็อูก็จะพกเป็นปากกาแบบ four in one นะคะ คืออย่างน้อยก็ต้องเป็น three หรือ four นะ ก็คือ มีสามแท่ง สามสีในหนึ่งแท่ง หรือสี่สีในหนึ่งแท่ง ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ มีด้ามนี้ก็จะมีสี่สีนะคะ แดงเขียวน้ำเงินและก็ดำค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งการจับดีของอูนะคะ เป็นการพกปากกาหลายๆสีในครั้งเดียว ก็ทำให้เราลดจำนวนในการหิ้วหอบอุปกรณ์ไปนั่นเอง และพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ